ครับพบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มากับของสวยๆ ในช่วงเวลาดีๆ ของพวกเราเช่นเดิมครับ เหมือนเดิมเลยก่อนไปรับชมถ้าพี่ๆยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ แล้วก็ได้รับชมก่อนใครนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆประจำวันนี้กันเลยครับ แหวนบุษราคัมเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดสามสาม กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยบุษราคัมบางกะจะนะฮะ แล้วก็ประดับเพชรรวมทั้งวงเนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสอง กะรัต แบ่งเป็น เพชรเม็ดใหญ่นะครับ จะเป็นเพชรกลม สามสิบสอง เม็ด รวม สองจุดสี่สี่ กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรเหลี่ยมนะฮะ อีก สามสิบสอง เม็ด รวม หนึ่งจุดสองแปด กะรัต ขนาดแหวน ห้าสิบหก ราคาขายสุดคุ้มมากๆ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แค่เพชรก็คุ้มมากๆแล้วนะครับ ตัวเรือนเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดี ตัวเรือนก้านแหวนนะครับ แล้วก็โดยรวมของชิ้นงานเนี่ยพร้อมใช้งานแล้วก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยแข็งแรงนะครับ ชิ้นงานนะครับโดดเด่นมากๆเลยกับตัวเรือนแบบนี้ เขาจะเป็นเรือนพุ่มนะครับ แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟมากๆเลย ข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยนะครับ ส่วนบุษราคัมบางกะจะเนี่ยก็จะเป็นบุตรสีเหลืองน้ำทองนะครับ ก็คือเล่นไฟวิบวับ แล้วก็ข้างในเนี่ยมีเนื้อพลอยตามธรรมชาติน้อย ใส่เต็มหน้านิ้ว ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนดอกไม้เพชรประดับเรือนยอดไพลินซีลอนนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เก้าเค น้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ดหนึ่ง กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินซีลอน แล้วก็เพชรกุหลาบจำนวน สี่สิบสี่ เม็ด รวม สี่สิบแปด ตังขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ราคาดีน่า ซี เอฟ มากๆเลยนะครับ ชิ้นงานเนี่ยสวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยกับตัวเรือนแบบนี้ ตัวเรือนเขาจะทำเป็นเรือนดอกไม้นะครับ แล้วก็จะประดับด้วยเพชรกุหลาบ เพชรกุหลาบเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟไม่บอดนะครับ ก้านแหวนแน่นหนาแข็งแรงตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี แล้วก็ความคุ้มอีกประการเลยก็คือได้ไพลินซีลอนสีสวยแล้วก็ ได้ไพลินสีฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ ไพลินซีลอนเป็นไพลินที่สีสวยแล้วก็มีราคาแพงนะครับ ถ้าพี่ๆเป็นอีกหนึ่งท่านที่ ชื่นชอบนะครับ ไพลินอยู่แล้ว วงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวเรามาดูหน้าแหวนกันครับ เห็นไหมฮะ หน้าแหวนเนี่ยก็ใส่เต็มหน้านิ้วไม่เล็กเลย แล้วก็มองระยะไกลเนี่ยก็ยังเห็นไพลิน สีสวยๆแบบนี้ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรมาคีนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งแปด กรัมประดับเพชร รวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ สี่จุดห้าเก้า กะรัต แบ่งเป็นเพชรยอดนะครับ เพชรกลมเม็ดใหญ่ สิบสี่ เม็ด รวม หนึ่งจุดแปดสี่ กะรัต ประดับด้วยเพชรบริวารอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ เม็ด รวม สองจุดเจ็ดห้า กะรัต ขนาดแหวน ห้าสิบเจ็ด ราคาขายสุดคุ้ม เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆเลยกับแหวนดีไซน์แบบนี้ใส่เต็มหน้านิ้วนะครับ แล้วก็ได้เพชรนะครับ เห็นเป็นเม็ดขาวแล้วก็เล่นไฟใช้ได้เลยครับ ส่วนข้างในเนี่ยก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยมากๆเลย โดยรวมของชิ้นงานคือน่ามีไว้ใช้ ใส่ยังไงก็คุ้มใส่ออกงานครับ ก็ดูสวยงามแล้วก็ อลังการใช้น้อยเลยสำหรับแหวนวงนี้ ตัวชิ้นงานนะครับ ก้านแหวนตัวเรือนสมบูรณ์ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะดีไซน์เป็นมาคีเป็นโล่แบบนี้นะครับ ดูความแวววาวแล้วก็ไฟของเพชรสิครับ สวยแล้วก็จะทำให้พี่ๆเนี่ยดูโดดเด่นนะครับ ในทุกๆครั้งที่ได้หยิบมาใช้งาน กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้ช่อดอกไม้ประดับพลอยหลากสีงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นปาหะ น้ำหนักรวมอยู่ที่ เจ็ดจุดสามแปด กรัม ประดับด้วยทับทิมสยามดิบ ไพลินจันดิบ เขียวส่องจันดิบนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบ ยี่สิบห้า เม็ด รวม ห้าสิบ ตังค์ หน้ากว้าง สองจุดแปด คูณ สองจุดแปด เซนติเมตร ราคาขายเบาหวิว เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ ชิ้นงานเก่าชิ้นนี้สวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลย ด้วยดีไซน์ของเขานะครับ จะทำเป็น พุ่มดอกไม้นะครับ แล้วก็จะประดับประดาเนี่ยด้วยพลอย หลากสีนะครับ สวยงามแล้วก็สามารถใช้ได้ถึงสองแบบ จะใส่เป็นจี้แบบนี้นะครับ หรือ พับห่วงจี้ลงมาแล้วก็ใช้กลัดเป็นเข็มกลัดกลัดกับชุดเวลาเราใส่ทำงานนะครับ หรือแม้กระทั่งใส่ออกงานก็ย่อมได้สำหรับขนาดของเข็มกลัดขนาดประมาณนี้เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ใส่เป็นจี้น่ารักมากๆเลย กำลังสวยแล้วก็กำลัง เห็นชัดนะครับ ไม่ว่าจะใช้กับโชเกอร์หรือสร้อยคออิตาลีลายสวยๆเนี่ยก็เข้ากันมากๆ ใช้เป็นเข็มกลัดก็กำลังสวยแบบนี้ดูดีวินเทจมากๆ ซี เอฟ เลยครับ แหวนกระจุกเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ สิบสี่ เค น้ำหนักรวมอยู่ที่ สี่จุดหกห้า กรัม ประดับด้วยเพชรนะฮะจำนวน สิบห้า เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์แปด กะรัต ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายสุดคุ้มมากๆ สองหมื่นห้าพัน บาท คุ้มมากมายเลยสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ได้เพชรเม็ดใหญ่ ตรงกลางเนี่ยก็คือตกเม็ดละ สิบ ตังค์ หนึ่ง เม็ดนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะประมาณเม็ดละ เจ็ด ตังค์ ขาวแล้วก็เล่นไฟวิบวับแวววาวมากๆ แล้วก็ข้างในนะครับ ตำหนิน้อยโดยรวมเนี่ยก็คือน่ามีไว้ใช้มากๆเลย ถ้าพี่ๆนะครับ อ่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่ อ่ากำลังมองหาแหวนเพชรสักวงหนึ่งนะครับ อยากได้เพชรเห็นเป็นเม็ดเพชรเม็ดใหญ่หน่อย แล้วก็เพชรไฟดี วงนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่พี่ๆอ่าน่าจะกด ซี เอฟ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยเห็นไหมฮะ มองระยะไกลก็เห็นขนาดของหน้าแหวนเนี่ยชัดเจนแล้วก็เพชรเนี่ย แวววาวไฟดีจริงๆ ชิ้นนี้เป็นงานเก่าอีกด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆชอบงานเพชร ซี เอฟ ได้เลยครับ ต่างหูดอกพิกุลก้านเกลียวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดสี่แปด กรัม ประดับด้วยเพชรซีกแบบไม่รองซับจำนวน สิบแปด เม็ด หน้ากว้างนะครับของต่างหูเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า คูณ ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นงานเก่าแล้วก็มีความพิเศษลักษณะเฉพาะของงานเก่า ตัวก้านเนี่ยเขาจะเป็นก้านเกลียวแล้วก็แป้นหมุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาใส่เนี่ยจึง เหมาะกับพี่ๆนะครับที่มี เจาะรูนะครับ รูติ่งหูเนี่ยขนาดค่อนข้างใหญ่พอประมาณนะครับ ถึงจะใส่ได้แบบว่าโดยที่พอดีพอดีนะครับ ส่วนตัวชิ้นงานเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ดีเป็นงานเก่า ถ้าพี่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่รักแล้วก็สะสมงานเก่า พวกงานเพชรซีกนะครับ โดยเฉพาะต่างหูก้านเกลียวแบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานสะสมนะครับ ได้ความเก่าความวินเทจซึ่งช่างสมัยนี้ไม่ทำแล้วนะ งานอยู่ในสภาพที่ดีกด ซี เอฟ กันเข้ามาได้เลยครับ จี้อุบะเพชรซี่ห้ายอดงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่สิบสามจุดเจ็ดศูนย์ กรัม ประดับด้วยเพชรซี่แบบรองซับ หน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ คูณ เก้าจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายคุ้มมากๆ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท สวยแล้วก็ราคาดีจริงๆเลยสำหรับชิ้นงานเก่าชิ้นใหญ่ๆชิ้นนี้นะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะทำเป็นการ ดุลลายนะครับ แกะลวดลายเนี่ยโดยรอบทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง สามารถที่จะใช้นะครับ เป็นทั้งตัวจี้อุบะ แล้วก็ใช้เป็นเข็มกลัดได้อีกด้วย ขนาดกำลังสวยแล้วก็เห็นชัดมากๆ เขาจะทำขึ้นรูปเป็นอุบะแบบห้ายอดนะครับ สวยงามเพชรซีกที่ประดับวิบวับแล้วก็แวววาวมากๆเลยตัวการฝังนะครับก็ละเอียดฝังชิดเพชรแน่นนะครับ เหมาะกับการที่จะใช้งาน โดยเฉพาะใส่กับชุดไทยนะครับ ดูเข้ากันแล้วก็ลงตัวมากๆ ดูขนาดสิครับ เทียบกับ ลำตัวต้นนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวไม่เล็กตัวใหญ่นะครับ ซี เอฟ กันเข้ามาได้เลยครับ สร้อยคอเม็ดมะยมประดับไหมทองงานเก่านะครับตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็น เม็ดมะยมทองคำนะครับ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นำมาร้อยกับสลิง แล้วก็ประดับด้วยไหมทองนะครับ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสามเก้า กรัม ความยาวของสร้อย สิบเก้าจุดห้า นิ้ว ราคาขาย เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งงานเก่าที่สวยมีคุณค่าแล้วก็น่าเก็บ น่าสะสมนะครับ ส่งต่อให้ลูกหลานได้เลย ดูชิ้นงานความพิเศษสิครับ เขาจะใช้เม็ดมะยมนะครับ มาร้อยกับสลิง ร้อยแล้วก็ถูกคั่นด้วยเม็ดทองนะครับ ลายสวยๆ แล้วก็ประดับด้วยไหมทอง ชิ้นงานแบบนี้มีความคลาสสิก เป็นงานเก่านะครับที่หายากถ้าพี่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่ชอบแล้วก็สะสมงานเก่าอยู่แล้วสร้อยเส้นนี้ไม่อยากให้พลาดเลย นานๆได้มาทีแล้วก็เป็นงานบ้านคนเก่าแก่นะครับ งานแบบนี้ไม่เห็นหรอกครับ เป็นงานที่ ไม่เหมือนใคร เหมาะกับการที่เราจะใช้ใส่ออกงานนะครับ หรือว่าใส่เพื่อเพิ่มเติมทำให้การแต่งตัวของเราเนี่ยดูดีเป็นพิเศษก็ต้องสร้อยเส้นนี้เลยเห็นไหมฮะ ขนาดของเขาก็เป็นขนาดกำลังดี จะใส่นะครับเดี่ยวๆแบบนี้ก็สวย หรือจะใช้ใส่แขวนกับตัวจี้อุบะที่ต้นแขวนโชว์ให้ดูนะครับในชิ้นที่แล้วก็ดูลงตัวงานเก่าแบบนี้หายากมากๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ
ใจชิ้นไหนและต้องการสั่งซื้อนะครับ สามารถที่จะ แคปรูปภาพนะครับ แล้วก็สั่งซื้อมาทาง ไลน์ แอดได้เลย ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนกันใช่ไหมครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันทาง ไลน์ แอดนะครับ เพิ่มมาได้เลย แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอทไซน์ นำหน้าก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งแล้วพบกับของสวยๆนะครับ ในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ในวันพรุ่งนี้แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย